สวัสดีแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเรื่องราวข่าวสารของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับ ก่อนที่ไปข้อมูลแบบเต็มครับก็ฝากกันเหมือนเดิมครับเรื่องของ Facebook นะครับช่อง YouTube นะครับแล้วก็เชียร์มันสะใจถ้าใครสนใจก็สามารถแอด ไอ ดี ไลน์ ได้ที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ ก็จบกันไปนะครับในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษคู่ระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพบกับวัตฟอร์ดเรานะครับก็เป็นอะไรที่พูดไม่ถูกครับ ตัวเลขเนี่ยมันชี้ชัดเจนอะสี่ประตูต่อหนึ่งอะ มันจุกแล้วมันก็เจ็บจริงๆนะครับ ซึ่ง ก่อนเกมผมได้พูดไปแล้วนะครับเรื่องของการวิเคราะห์การการพรีวิวก่อนเกมนะครับว่า ถ้าเกิดเกมเนี้ยนะครับแมนยูแพ้เนี่ย เรื่องของโอเล่เนี่ยสุ่มเสี่ยงเกือบเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ไปแล้วนะครับผมคิดว่าตอนนี้หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์นะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยสุ่มเสี่ยงเป็นอย่างยิ่งซึ่งผมยังไม่ได้เช็คข่าวนะในเวลาที่ผมอัดคลิปเนี่ย ว่าจะมีกระแสเรื่องของการปลดอีกหรือเปล่าซึ่งแน่นอนว่าต้องมีอยู่แล้วแต่ว่ามันจะหนักในระดับแบบเชื่อถือได้หรือเปล่าก็ต้องรอดูกันนะเดี๋ยวผมเช็คให้อีกรอบหนึ่งแล้วกันในคลิปถัดไปนะครับ ซึ่งถ้าเกิดคุณชนะได้คุณก็ต้องชนะแบบเบ็ดเสร็จเลยชนะแบบขาดไปเลยรูปแบบการเล่นก็ต้องชัดเจน แต่ทีเนี้ยสิ่งที่เราได้เห็นคือแพ้ครับ สี่หนึ่ง ฮะ แพ้แบบ ครึ่งแรกเนี่ยต้องพูดได้ว่าครึ่งแรกเป็นการเล่นที่ มันผิดไปหมดอ่ะมันผิดไปหมดเลยนะครับ วัตฟอร์ดเป็นทีมที่อยู่ในโซนตกชั้นได้เลยนะครับคือแบบนี้ตกชั้นน่ะ แต่เราเนี่ยไปเจอเหมือนแบบไปเจอแมนซิตี้ไปเจอ Liverpool ไปเจอทีมบิ๊ก บิ๊กบิ๊กของพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ซึ่ง เราได้เห็นกันว่าโดนวัตฟอร์ดบี้เข้าใส่ แล้วก็แกะ press ของวัตฟอร์ด ก็ไม่เป็นชิ้นเป็นอันเลยนะครับขึ้นเกมก็ลำบากไม่เป็นชิ้นเป็นอันเช่นเดียวกันนะฮะ แล้วก็มาเสียประตูด้วยนะครับในช่วงครึ่งแรก นะ จริงๆเนี่ยน่าจะเสียสามประตูด้วยซ้ำครับเพราะว่าเรื่องของการได้ลูกจุดโทษเนี่ย ดีที่ว่าทางนักเตะของวัตฟอร์ดเขายิงไม่ดีนะครับ คือมันแย่ไปหมดเลยครับครึ่งแรกเนี่ยวัตฟอร์ด ได้โอกาสการยิงเนี่ยสิบกว่าครั้งอ่ะ แล้วก็เป็นประตูด้วยส่วนแมนยูเนี่ยไม่ถึงห้าครั้งมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะ ซึ่งมันเป็นสถิติที่แบบ ใช่ไหมคือทุกคนน่าจะเข้าใจนะครับว่า แมนยูมันมาถึงขนาดนี้เลยเหรอก็คือแบบ ครึ่งแรกอ่ะเจอทีมแบบ ไม่ได้ดูถูกวัตฟอร์ดนะแต่ว่าเราควรที่จะทำได้ดีกว่านี้ตั้งแต่ครึ่งแรกอะแต่ว่าโดนทีมแบบ หนีตกชั้นมา ไล่บี้เข้าใส่ แก้ไม่ได้นะครับทำนู่นทำนี่ไม่เป็นชิ้นเป็นอัน โค้ชก็ เทรนแบบรูปแบบเดิมๆนะครับ ซึ่งเกมนี้ชัดเจนเลยครับว่าแฟนผีส่วนใหญ่นะผมคิดว่ามุมมองคนส่วนใหญ่น่าจะชัดเจนแล้วว่ามันถึงเวลาของโอเลกุนนาร์โซชาแล้วนะครับ ผมก็คิดว่ามันน่าจะถึงแล้วจริงๆนะครับมันน่าจะไม่ไหวแล้วนะครับ เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือ ในใจของผมเนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปแล้วว่าไม่น่าจะไหวแล้วครับถ้าคุณเข็นแบบเนี้ย วัตฟอร์ดไม่ไหวครับเกมต่อไปเนี่ยก็ไม่รู้นะว่าจะกลับมาได้หรือเปล่านะฮะ คือเอาง่ายๆครับว่าวันนี้เราเห็นสีหน้าของโอเล่ชัดเจนอะตั้งแต่ครึ่งแรกอะนะครับว่ามันมีเรื่องราวอย่างไรครับ หน้าตาของโอเล่เนี่ยมันบ่งบอกชัดเจนว่าน่าจะมีอะไรเกิดขึ้นสำหรับเขาอะนะผมคิดว่าอย่างนั้นนะครับคือถ้าเกิดคุณคุณแพ้มันมันน่าจะมีอะไรบางอย่างเกิดขึ้นนะ ผมอ่านแบบหน้าตาของโอเล่นะซึ่งผมก็ไม่ทราบนะว่าจะเป็นแบบนั้นจริงๆหรือเปล่านะครับแต่สีหน้ามันบ่งบอกครับทีมงาน นั่งเหงาเลยโอเล่นั่งเหงาเลยนะครับยิ้มน้อยมากนะฮะ ในเกมวันนี้นะครับอืมมันเครียดอ่ะมันดูเครียดเลยนะครับ แล้วเกมวันนี้ เรื่องของการจัดทัพเนี่ย ผมก็เพิ่งพูดไปก่อนเกมนะครับว่า กระแสส่วนใหญ่เนี่ย มักจะมีการพูดว่าเฮ้ยเดี๋ยวนัดนี้ ดอนนี่ฟานเดอร์เบกได้ลงเล่นตัวจริงแน่นอน แล้วเป็นไงครับสุดท้ายดอนนี่ฟานเดอร์เบกไม่ได้ลงเล่นครับ เห็นไหมฮะก็อย่างที่ผมบอกอะนะครับข่าวออกมาการันตีไม่รู้กี่ร้อยรอบแล้วนะครับประมาณเกือบเกือบสิบรอบแล้วมั้งว่าดอนนี่ฟานเดอร์เบกจะเป็นตัวจริงตัวจริงสุดท้ายก็อยู่ที่โอเล่แหละครับที่เขาไม่ส่งลงเล่นก็ไม่รู้เป็นไรนะครับเรื่องของการให้โอกาสเป็นตัวจริงสำหรับดอนนี่นะ แล้วสุดท้ายเป็นไงครับครึ่งหลังครับดอนนี่ลงมา แล้วก็มีส่วนร่วมอย่างมากครับ แล้วเล่นร่วมกับจาดอนซานโชได้ดีครับ นะพอจาดอนซานโชมีคนลิงก์ด้วยอ่ะเล่นออกเลยครับจาดอนซานโช แล้วก็ดอนนี่ฟานเดอร์เบกเล่นโดดเด่นมากครับในเกมนี้ ซึ่งครึ่งแรกอาจจะโอเค ภาพรวมทีมไม่ดีเลยนะครับว่าครึ่งหลังเนี่ยเริ่มมีช่วงดีบ้างดอนนี่ฟานเดอร์เบกลงมาลงมาเริ่มมีการผ่านบอลสวยๆงามๆนะครับจาดอนซานโชเริ่มที่จะแผงฤทธิ์นะครับ ครึ่งแรกเนี่ยเราโดนไปก่อนนะขอย้อนไปก่อนครับครึ่งแรกเราโดนจากโจโชคิงนะครับก็เป็นจังหวะที่เราประกบไม่ดีด้วยก็คือแบบแปนิ่มๆเลยอะ โล่งๆแปนิ่มไปเลยครับโจโชคิงนาทีที่ยี่สิบแปดนะครับ แล้วก็มาโดนที่อิสมาอิลาซานะครับก็ อาการคล้ายๆกันครับลูกหนึ่งกับลูกสองมันมันง่ายอ่ะผมคิดว่ามันง่ายเลยนะจังหวะแบบนี้นะครับนาทีที่สี่สิบสี่นะฮะ นี่คือสองประตูที่เกิดขึ้นในช่วงครึ่งแรกครับ มันง่ายมากครับมันโล่งแล้วก็ นักเตะแมนยูไม่รู้ไปไหนครับในจังหวะนั้นน่ะ นะมันผมว่า จริงๆภาษากายของนักเตะแมนยูนัดเนี่ยก็ออกเหมือนกัน นะแล้วก็บางคนก็ผิดฟอร์มด้วยจริงๆครึ่งแรกของเราเนี่ยน่าจะโดนไปแล้วอ่ะสามประตูถ้าคิดรวมกับคิงแล้วก็ซายิงเข้าไปนะจริงๆมันมีเหตุการณ์เรื่องของการยิงลูกโทษด้วยแต่ว่า เด เค อาร์ เซฟไปได้สองครั้งก็ให้เครดิต เด เค อาร์ แต่ว่าสุดท้ายมันก็เซฟไม่ไหวหรอกครับถ้าทีมมันเล่นแบบนี้โค้ชมันสั่งแบบนี้นะครับมันเล่นไม่ไหวมันก็ต้อง โดนยับเหมือนเดิมนะฮะโอเค เด เค อาร์ นั้นเนี่ยก็เซฟที่สุดแล้วนะครับนะทั้งๆที่ไม่ได้แบบเป็นพวกฮีโร่เซฟจุดโทษได้ด้วยแต่ว่าก็เซฟให้ได้นะฮะแล้วก็เกิดเหตุการณ์ดราม่าบางอย่างเกิดเกิดขึ้นนะครับในช่วงการยิงลูกจุดโทษเนาะ นะ แล้วก็ครึ่งแรกก็อย่างที่ว่ากันไปครับหมดสภาพเลยอะนะครับครึ่งแรกแบบคือมันอธิบายยากเลยครับผมก็คุยกับเพื่อนผมนะฮะที่เป็นแฟนผีด้วยกันว่ายับแน่นอนครับ คือมันมันไม่ได้แล้วนะครับ ประเด็นที่ผมจะพูดแทรกเข้าไปก็คือหนึ่งเลยเนี่ย นัดเนี้ยนะครับแมนยูก็อ่ะโอเคกลับมาเล่น สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับก็กะว่าจะเล่นเล่นเน้นบุกนั่นแหละแต่ว่า ไอ้กลางคู่กันเนี่ย ดันไปใช้แม็กโทเบเนกับมาติดซึ่งเราก็ทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่ามันมันไม่ work แต่แรกอยู่แล้วสองคนนี้นะครับมันมีความคล้ายกันนะแทนว่าจะเอาดอนนี่ฟาเดเบกพอเอาดอนนี่ฟาเดเบกลงมาช่วงครึ่งหลังถูกไหมครับ แล้วเอามาติดไปเล่นตัวตัวรับเพียงตัวเดียว แล้วก็ดันดอนนี่ฟาเดเบกขึ้นสูงไปกับบูโน่มันก็ทำได้นะผมคิดว่ามันก็ทำได้ดิทำไมไม่ทำอ่ะแล้วครึ่งหลังเล่นได้ดีด้วยทำไมคุณไม่ทำตั้งแต่แรกอ่ะ คุณกลัวอะไรครับ ถูกไหมฮะคุณกลัวอะไรครับ วัตฟอร์ดนะครับวัตฟอร์ดไม่ได้อยู่ในช่วงที่ดีด้วยครับ คุณไม่กลัววัตฟอร์ดเหรออันนี้คืองงเหมือนกันนะฮะผมก็อาจจะมีอารมณ์หน่อยนะในคลิปนี้นะครับ พอครึ่งหลังมาก็ตัวรับตัวเดียวนะครับดันดอนนี่ฟานเดเบกขึ้นไปบูโน่ขึ้นไปมันก็เล่นได้นะครับอย่างที่เราพูดกันอ่ะสี่สามอ่ะ นะทำไมคุณไม่จัดอ่ะ คุณไปจัดแบบกลัวแบบเอามิดฟิลด์ตัวแบบเชิงรับสองคนอยู่นั่นแหละนะครับโดยตลอดอ่ะ นะ เอออันนี้ก็แปลกจริงๆนะครับเรื่องของการจัดทัพเรื่องของแบบกล้าได้กล้าเสีย ลานิเอรี่เขายังมีแบบตัวแบบ กล้าได้กล้าเสียแบบ สวนมาแต่แหละแต่ละดอกเนี่ยนะครับแล้วก็มันขึ้นมาเนี่ยนะครับโอ้โหทะลุทะลวงเยอะแยะนะครับกล้า ผ่านบอลทะลุช่องนะครับกล้าที่จะเสี่ยงที่จะผ่านบอลบ้างพอแมนยูขึ้นเกมเป็นไงฮะก็นั่นแหละครับแท็กติกโค้ชก็คือ เอ่อมิติเดียวนะครับคือขึ้นไม่ได้ก็ถ่ายหลังถ่ายหลังก็ โยนไปขวาไปซ้ายนะครับต่อบอลไปเรื่อยจนกว่าจะมีช่องบ้างนะครับมันก็ ไม่ได้เข้าทำแบบมีการกล้าได้กล้าเสียบ้างนะฮะ คือแบบเห็นแบบนี้เป็นประจำนะครับ อะไรอีกครับความกระตือรือร้นด้วยนะครับอันนี้เราก็ต้องพูดถึงกันครับเรื่องของความกระตือรือร้นน่ะ นะมันแตกต่างกันครับ คือถามว่าโอเคมันมีแรงกระตุ้นวัตฟอร์ดมีแรงกระตุ้นจริงครับก็คือเรื่องของการเฮ้ย กูเนี่ยต้องหนีตกชั้นให้ได้นะต้องการแต้มแต่แมนยูเราเนี่ย มันก็มีการกระตุ้นมีแรงกระตุ้นเหมือนกันนะก็คือต้องกลับมาเข้าสู่ฟอร์มการเล่นให้ได้ถ้าคุณอยู่อยากอยู่แบบ ตัวเลือกลำดับท็อปของลีกอะนะครับเป็นตัวท็อปของลีกคุณก็ต้องกลับมาเข้าที่เข้าทางให้ได้ ความกระหายมันก็คล้ายๆกันนะครับนะแต่ทำไมทีมเล็กอย่างวัตฟอร์ดเนี่ยทำไมเขามีแรงกระตุ้นดีขนาดนั้นนะฮะนี่ก็คืออีกสิ่งหนึ่งที่เรามาพูดถึงกันด้วยครับแรงกระตุ้นชัดเจนว่า นักเตะวัตฟอร์ดเนี่ยแรงดีกว่านะครับความกระหายมีชัดเจนกว่าครึ่งแรก ชัดเจนนะครับแล้วก็อาจจะมีแผ่วไปในช่วงครึ่งหลังนะครับประมาณสักแป๊บหนึ่งตอนที่ดอนนี่ฟานเดอร์เบกลงมานั่นแหละแล้วก็ทำประตูได้ แต่พอ มีเหตุการณ์เปลี่ยนไปก็คือมีจังหวะของแฮร์รี่แม็กไกวร์โดนใบแดงนะฮะ อ่ะก็โดนเหลืองแดงนะครับก็เรียบร้อยแฮร์รี่แม็กไกวร์โดนไล่ออกไปก็กลับมาสู่สภาพเดิมก็คือ ยับเหมือนเดิมนะครับจริงๆมันเล่นดีแล้วนะครับ ก่อนที่แฮร์รี่แม็กไกวร์จะโดนเหลืองแดงเนี่ยมันเล่นดีแล้วครับ กำลังได้ที่เลยกำลังแบบเออเกมมันเริ่มมานะมันเริ่มแบบมีอะไรที่ เริ่มคิดได้ว่าเฮ้ย เดี๋ยวขออีกนิดนึงมันจะกลับมาได้นะครับมันอาจจะกลับมาได้เออมันมีอารมณ์แบบนี้นะครับแต่ว่าพอโดนแบบนี้ก็เรียบร้อยครับไหลเลย นะครับ วัตฟอร์ดเนี่ยก็ มีการเปลี่ยนตัวรุกลงมาครับเพื่อเอาประตูเพิ่มอีกมีการทำประตูจากเจ้าเบรโดนะครับ นะก็ยิงเข้าไปนะครับแล้วก็เดนิสก็ยิงเข้าไปมีตัวแสบๆทั้งนั้นครับ คือเขาใส่มาเขาได้ประตูแล้วนะคือแบบเขากำมาแล้วอ่ะเขานำมาแล้วแต่ว่าเขายังไม่พอ เขาต้องการเอาอีกอ่ะก็คิดดูแล้วกันครับโอ้โห แต่เราเนี่ยพลาดกันครับพลาดกันแบบ มันพลาดเยอะด้วยแหละนักเตะก็พลาดครับวันนี้ นะโอเล่ก็นั่นแหละแท็กติกก็ตามๆกันแหละอย่างที่เราพูดถึงกัน แต่เรื่องนี้ก็คือนี่แหละคือเรื่องของดอนนี่ฟานเดอร์เบกนี่แหละที่มันแสดงให้เห็นแล้วอ่ะนะครับว่าคือ ดอนนี่มันลงมามันก็เล่นได้ดีอ่ะมันเป็นการแบบตบหน้าโอเล่อย่างหนึ่งนะคือแฟนผีเรียกร้องแล้วเรียกร้องอีกนะครับกูรูเรียกร้องแล้วเรียกร้องอีกว่าส่งลงเล่นเถอะดอนนี่ฟานเดอร์เบกมีประโยชน์มากนะครับในยามแบบนี้แหละในยามที่ กองกลางตัวจริงของทุกคนเนี่ยของของแมนยูทุกคนเนี่ยมันฟอร์มไม่ดีอ่ะก็ลองเปิดโอกาสให้ดอนนี่บ้างนะครับ สุดท้ายก็เหมือนกับนะก็ลองดูแล้วมันเป็นไงฮะมันก็ดีจริงๆจะดอนซานโชลงมาถ้าให้โอกาสพวกเขาเนี่ยมันก็เล่นได้ดีจริงๆครับผมว่านี่คือไฮไลท์สองเรื่องเลยนะก็คือดอนนี่ฟานเดอร์เบกกับจดอนซานโชที่มีการเรียกร้องแล้วก็ลงมาแล้วก็เล่นได้ดีนะครับ นะ เออ เหนื่อยนะครับสำหรับคลิปวันนี้ก็ ประมาณนี้ครับนี่คือประเด็นที่เอามาเคาะกันนะครับแล้วก็เรื่องของประตูที่เกิดขึ้นนะครับรูปแบบการเล่นอะไรต่างๆทุกคนน่าจะได้เห็นเป็นอย่างชัดเจนนะครับมันก็มีช่วงเวลาที่ดีอยู่บ้างแต่ว่าดีได้ไม่นานสุดท้ายภาพรวมก็อย่างที่ผมบอกกันไปว่าภาพรวมเราก็เล่นแย่เลยนะครับเราทำอะไรแบบไม่เป็นชิ้นเป็นอันเลยนะฮะนะ อืม ก็แฟนผีคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้แล้วกันนะครับถ้าเกิดมีอะไรเพิ่มเติมนะฮะหรือว่าเรื่องของกระแสการปลดโค้ชเนี่ยเดี๋ยวเรามาพูดกันในคลิปถัดไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ลากันไปก่อนนะครับ ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ